ไป
ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกตาดฟานนะครับ นี่จากความสูงประมาณ 250 เมตร
วิวสวยมากและเสียวมากๆด้วยค่ะ เป็นการดินเนอร์ที่แบบโหพิเศษสุดๆเลยค่ะ
นี่นะครับมานั่งจิบกาแฟกินโกโก้กันนะ
ทั้งสูงทั้งเสียวค่ะ
นี่ให้ดูให้ดู อันนี้อยู่ที่ลาวใต้นะครับ เนี่ยผมให้ดูสูงมากเนี่ย
โห
เนี่ยเห็นไหม
สุดยอดมากๆเลย
แล้วข้างหลังเราเป็นหมอกนะนี่ค่าเข้าคนละ 20,000
20,000 ค่าจอดรถ
เนี่ย
10,000
เราจะไปนั่งข้างในขอบใจ
ขอบใจ สบายดีตาดฟาน
<laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในนะครับ ตอนนี้ฝนยังปล่อยๆอยู่ เดี๋ยวจะพาแม่ไปนั่งรอข้างใน
ชุ่มฉ่ำ
พร้อมวะพร้อมเดี๋ยวพาขึ้นซิปไลน์
โหนสลิง
<laughs> สู่แท้วะล่ะ
หัวใจไว้กลางป่าพุ่นละ
<laughs> เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างในนี้ ที่นี่นะครับ เป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในลาวใต้เลยในสปป.ลาวเลย
เหรอ โห
ใช่ครับ
ตาดฟานนี่นะ
ใช่ตาดฟานเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในสปป.ลาว ลาวนี่มีน้ำตกที่สุดเยอะมากเลย ก็จะเป็นน้ำตกคอนพะเพ็ง เป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เดี๋ยวเราจะไปอยู่
มาถึงแล้วตาดฟาน
เราพาไปดูด้านล่างกันนะ
โห
เฮ้ยหมอกเต็มเลย
สูงมากหมอกเต็มเลย
เดี๋ยวพาไปเดินดูข้างล่าง นี่นะครับ ข้างล่างนี่เป็นน้ำตก อันนี้คือน้ำตกที่สูงที่สุดในสปป.ลาวเลย
เนี่ยหมอกเริ่มออกไปแล้วมันจะเริ่มมองเห็นน้ำตก
โน่นๆเห็นไหมเห็นไหม มันเป็นน้ำตกคู่นะครับ เนี่ย ไหลลงมาคู่กัน
ไอ้น้ำหรือไอหมอก
ไอหมอกไอหมอกนี่นะครับ
โหอย่างใหญ่เลยมีหมอกมีภูเขามีน้ำตกครบเลยธรรมชาติมากเลยค่ะ
สวยมาก นี่นะครับ ค่าเข้าคนละ 20,000 กีบ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ หมอกมันจะมาเรื่อยๆเลยนะ
ว้า วดูมันขึ้นสูงเรื่อยๆ
ตอนนี้หมอกมันยังเยอะอยู่
เปียกหมด
เดี๋ยวผมจะไปเล่น zipline กันก่อน เดี๋ยวจะไปโหนสลิงกันเนี่ย เราจะลอยโหนสลิงข้ามไปตรงนี้เลย เฮ้ย นี่ไงเราเริ่มเปิดแล้ว นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่น zipline กัน
คนละ 480,000
480,000
สองคนก็ 960,000
อ๋อ
มาดูว่าจะรอดไหม
เสียงกรี๊ดลั่นป่าแน่นอน
เจ้าเตรียมบักนาวก็น้ำเพิงไว้ให้ข่อยแล้วข่อยลงมาข่อยเจ็บคอแท้
<laughs> ถามมาเป็นปีเลยเพื่อสิได้มาก
เห็นเขาเล่นเป็นตะมวนข่อยก็เลยอยากมาลองเบิงเป็นจังไดเนาะบัด
อันนี้พ่อน้ำตกแน่นอนเป็นว่าไงแสดงว่าบอกมันก็อยู่แถวนี้นะรุดไปมันก็จะเห็นเลยเห็นว่าโอ้ อ๋อไปซ้อมก่อนวะ
ไปซ้อมก่อนโอ๊ยตื่นเต้นจังเลย
<laughs>
โหนสลิงทุกคนจะมีตัว safety 2ตัวนี้
อ๋อ
ให้เราลองปลดดูก่อน2ตัวนี้พี่
ตรงไหนอ๋อนี่นี่นี่
ใช่ วิธีการปลดคือเราเลื่อนตัวนี้ลงและดันเข้า ปลดออกมาทั้ง 2ตัวเลย 2ตัวเลยทุกครั้งเวลาเราเข้ามาถึงตัวฐาน
เดินลงมาด้านเขา
ทุกฐานมันจะมีห่วงนี้ เราเข้ามาถึงให้เอา2ตัวนี้มา
อ๋อ
คล้องกับตัวนี้เลย
เป็น safety แบบคู่เลย
ใช่ถ้าสมมติว่าตัวนี้มันจะเป็นตัว safety เรามันยัง safety เราไว้อยู่
อ๋อ
อันนี้
มันหาข่อยลืมข่อยตื่นเต้นข่อยลืมบอกไปนี่ข่อยลืมเบิร์ดเลยในนี้ <laughs>
<laughs>
ได้
ตอนนี้ข่อยเข้าใจอยู่
<laughs>
นั่งเลยนะครับ ตัวนี้มันจะรับน้ำหนักเรา เราไม่ต้องเกร็งไม่ต้องอะไร ถ้าสมมติว่าเราเซลฟี่ก็เอามือซ้ายจับนี่มือขวาถือกล้อง เวลาเบรกคือเราเลื่อนมือมาข้างหลังแล้วก็กดลง
อ๋อ
กดข้างหลังคือเบรก
กดแรงๆแล้วแต่เธออยากสิพ่อนกับเบรกเดี๋ยวทดสอบดูก่อนลงได้ทดสอบจริงเรียนมาหนึ่งลืมเบิด
ค่อยๆเบรกเองบอก ลืมเบิดแล้วล่ะ บอกมาวันหนึ่งลืมเบิดนี่
เออกดลงแรงๆ
นั่งเลยบอก
นั่งเลย ถ้าสมมติว่าเขาร้องว่าเบรกเราจะทำ
เธอใช้อีกมือนึงไหม
เวลาเบรกคือห้ามเอานิ้วโป้งออกมาข้างนอกเอาขึ้นข้างบนเลย โอเคเนาะ
เบรกเบรก
เบรกเข้ามาอยู่
ว่าได้เบรกแล้วเธอ
มาดูนะคะว่า จะเป็นยังไงไอ้ซื้อหยัง
พร้อมไหมดาว
ไอ้ซื้อหยัง ไอ้นอนกับไอ้หามหามโอ้ยโทษ
เดี๋ยว จะเอินพร้อมกันตีล่ะ
ไอ้หามหน่อยมาได้มาได้
คาดหวังก็มันสูงมาก
ไปแล้ว
อันนี้ไปได้ยัง อันนี้ถ้าเบรกบางนี้นะ ไปแล้ว
ไปเลยลูกไป ไป
โอเค มาแล้ว มาแล้วดาว มาแล้ว โอ้สุดยอด
บอค่ะ
เออเป็นไงบ้างดาว
ฟินนะ อุ้ยเร็วคือกันเนาะ
เออ
ได้ลูกคือจะมันมีแต่ลูกอาปากละ อุ้ยสนุกมาก ไอ้หำกับไอ้น้อย
จะต้องหามูซื้อใหญ่ในตีเนาะ
ไอ้ใหญ่กับไอ้หำ
ทำยำใหญ่เลยแบบนี้ นี่เดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟ
อ๋อมุมนี้คือมุมไปกินกาแฟบ่
ใช่เนี่ยเราจะนั่งบนนี้ไป
อ๋อ
มันจะช้ากว่า แมนบอมันสานบอว่าเดี๋ยวไปเร็ว ค่อยๆไป
ป้าเพิ่นพาเฮามาอันดินเนอร์เพิ่นนะ
<laughs>
เพิ่นมาดินเนอร์มองสูงค่ะ โอ้ยป้าโถฉันตื่นเต้นมากเลยเธอพาฉันมาดินเนอร์ครั้งนี้
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปจิบกาแฟอยู่กลางน้ำตกตาดฟาน
เป็นดินเนอร์ที่ฉันจะไม่ลืมในชีวิตเลยลูก
<laughs>
เป็นทั้งดินเนอร์ที่แบบทั้งเสียวอ่ะ อันนี้ยังตื่นเต้นอยู่นะคะเพราะว่าหัวจะดิ่ง
<laughs> ใจยังเต้นอยู่
ใจยังเต้นอยู่
เอาดีๆนะพี่เด้อ <laughs> นี่นะครับ
มีคนมาขอแต่งงานเทิงอันนี้บ่ไอ
โอ้
มีบ่เผื่อใครอยากมาขอแฟนแต่งงานก็ลองมาแบบนี้ได้นะคะ หรือมาเป่าเค้กวันเกิดก็ได้เนอะ
โอ้นี่นี่นี่พี่เขามาส่งไปตรงโน้นนี่ให้ดู
ว้าววันนี้เรามาดินเนอร์ค่ะที่ปากเซนะคะน้ำตกตาดฟานเป็นการดินเนอร์ที่แบบพิเศษมากทั้งสูงและเสียวสุดยอดมาก มื้อพิเศษจริงๆค่ะวันนี้ค่ะโห
นี่นะครับแล้วก็ดูฝั่งโน้นโอ้โห
อยู่ที่ลาวใต้นะคะ โหธรรมชาติมากตอนนี้คือขาสั่นอยู่นะคะขาสั่น เหงื่อแตกเลย
เก่งเก่งเก่ง
เก่งค่ะ
เป็นการดินเนอร์ที่แบบวิวดีมาก
ฮักประเทศลาวหลายๆเด้อโอ้
<laughs>
ยธรรมศาสตร์งามหลายสวยมากเลยนะคะ
อันนี้ความสูงเท่าไหร่พี่
ความสูงจากนี้คือ 257 เมตรครับ
ความสูงจากตรงนี้ 257 เมตร
โอ้
โอ้นี่พี่เข้ามาสวัสดีพี่
มาถ่ายรูป
<laughs> โอ้
บริการถ่ายรูปให้ด้วยนะคะ
นี่นะครับสุดยอดมาก
พี่หำกับพี่น้อยพี่น้อยแล้วก็พี่หำ
เดี๋ยว <laughs> พูดติดกันเดี๋ยวพูดติดกัน <laughs> นี่ให้ดูนะครับความสูงโอ้แก้ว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 
มือข่อยสันเด้ออายมือข่อยสันโกโก้สีเฮียบ่
<laughs> นี่ครับมานั่งกินกาแฟกินโกโก้นะครับอยู่ที่น้ำตกตาดฟานนะครับสปป.ลาว ที่เห็นกล้องมันสั่นๆนี่มือผมสั่นนะครับ <laughs> ชนแก้ว ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกตาดฟานนะครับนี่จากความสูงประมาณ 250 เมตร
วิวสวยมากและเสียวมากๆด้วยค่ะเป็นการดินเนอร์ที่แบบโหพิเศษสุดๆเลย
นี่นะครับมานั่งจิบกาแฟกินโกโก้กันนะ
ทั้งสูงทั้งเสียวค่ะ
นี่ให้ดูให้ดูอันนี้อยู่ที่ลาวใต้นะครับเนี่ยผมให้ดูสูงมากเนี่ย
โห สุดยอดมากๆเลย
แล้วข้างหลังเราเป็นหมอกนะนี่โอ้โหหมอกอลังการมาก
โอ้ยมีหมอกมีภูเขามีน้ำตกนะคะโอ้แล้วก็มีคนที่รักอยู่ข้างหน้าเอ้ยพิเศษสุดยอด
เผื่อใครอยากมานะอันนี้ราคาเนี่ยผมใส่ไว้ในคอมเมนต์ให้
ค่ะ
นี่นะครับอยู่ที่น้ำตกตาดฟานนะครับสปป.ลาว
เที่ยวง่ายนะคะมีแค่บัตรประชาชนก็เที่ยวได้นะคะ
มาก บรรยากาศโคตรดีและข้างหลังเราเป็นหมอกเห็นไหมสวยมาก
วิวสวยมากๆเลยนะคะ
มาจิบกาแฟดูวิวนะสุดยอดมาก
มีวิวภูเขาตรงนู้นก็จะเป็นน้ำตกนะคะมีหมอกด้วยนะคะถ้ามาช่วงฝนตกใหม่ๆเนาะ
ใช่
นี่แล้วก็มีกาแฟหรือว่าจะสั่งเป็นโกโก้ก็ได้นะคะ
นี่นะครับค่าเล่นก็ไม่แพงนะผมว่าคุ้มนะประมาณพันกว่าบาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยได้มานั่งกินกาแฟแล้วก็นั่งชมวิว
ครั้งหนึ่งในชีวิตถือว่าคุ้มนะประสบการณ์เนาะ
แล้วหมอกมันลอยขึ้นแบบสวยมากเลยนะ
ตรงนู้นก็จะเป็นน้ำตกนะคะนี่เป็นน้ำตกตาดฟานนะคะ
ลองตามมาได้นะเนี่ยครับสุดยอดมากไม่ผิดหวัง
เป็นการจ่ายเงินพันที่ไม่เสียดายเลยใช่
อ๋อนี่ไงนี่ไงพี่เขาจะตีลังกาไปนี่
โอ้
<laughs> แล้วดู skill การเดินสุดยอดมาก
ขนาดเรานั่งยังกลัวเนาะ
ดีไหมดาวคุ้มค่าไหม
คุ้มมากเป็นการจ่ายเงินพันที่ไม่เสียดายเลยบอกเลย ประสบการณ์หนึ่งในชีวิตอะครั้งหนึ่งในชีวิต
อันต่อไปมาแล้วไอ้ฮามโอ้เพิ่นมีเบรกไหม <laughs> อ๋อเพิ่นใส่เบรกกันนะไปแล้วนะดาว
ไปพี่ลุงไปแล้วหนู
ไปแล้ว
ไปแล้วลุง
สุดยอดโอ้อันนี้
เบรกเลยได้นี่
เบรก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 
เบรกบ่เป็น
เบรกบ่เป็น
โอ้ยสนุกมากเลยนะคะ
เป็นไง
เส้นหนึ่งกับเส้นสองก็สวยพอๆกันนะ
คุ้มค่าเงินนะ
ใช่
อ๋อนี่ใต้ไป
อ๋ออันนี้จะใต้
นี่นะครับ
มาแล้ว
นี่นะครับพี่เขาจะไต่ไป
อันนี้แข็งแรงค่ะเนาะอ่ายเนาะ
โอ้รู้
อันเกิบมันไปได้บ่นี่
ถ้าล่วงก็ไม่เป็นไรดาวเธอมีนี่อยู่ โอ้ค่อยๆมา
อุ้ยข่อยคือยานแท้
มาเลยมาเลย
อันที่สั้นอยู่นี่คือขาข่อยได้สั้น
<laughs> สั้นสั้นแล้วดู เอาดาวสู้สู้
ขากระสั้นพ่อขาป้าถ้าพาแม่มานี่หัวใจว่ายตั้งแต่ด่านแรกคุณนะ
ไป ค่อยมักเบรกเจ้าแห้ง <laughs> นู่นไปแล้ว <laughs> สุดยอดเป็นไงมวนปะ
มวนทั้งมวนทั้งตื่นเต้นทั้งเสียว
นี่
สามความรู้สึก
มาแล้ว โอเค <laughs> ปุ่งใส่อย่างเดียว
ข่อยบ่มีเบรกข่อยเบรกบ่เป็น
เบรกบ่เป็นเบรกแตก
เบรกแตกเบรกบ่เป็น
นี่นะครับ เราต้องเดินขึ้นไปอีกหน่อยนึง เพื่อไปโหนสลิงเส้นที่ 4 เพื่อกลับไปที่ที่เรามา สุดยอดไหมดาว
สุดยอด สนุกมาก เขาบอกแล้วแค่นี้จิบจิบ
นี่
แค่นี้จิบจิบอุ้ย
ซ้ำโดดเครื่องบินวะ
บ่เครื่องบินสุดยอดแฮง
โอ้สูงขึ้นกันตัวละ
ข่อยก็ว่าแต่บ่สูงเนาะ ก็เมื่อยคือกันตัวละ
นี่มีหอลงพัก
พักเศร้าเมื่อย
พักดูน้ำตก
ว้า
ช่วงใดอายแนะนำ
ช่วงนี้แหละเนาะ
ช่วงนี้นะ
ช่วงนี้หน้าฝนนี่มันวะ
เดือนยังนั่นเดือนนี้
เดือนเก่า
เดือน
เดือนกันยายนไปต่อ นี่นะครับนี่ครับถ้าใครมาช่วงวันหยุดคนก็จะเยอะหน่อยอาจจะต้องรอคิว
มันเป็น100 เมตรอยู่บ่อาย จะตัวข่อยบ่
เหงื่อแตกอ่ะ นั่งเลย
โอ้ยเมื่อย โอ้ยบอกเลยคืนนี้ข่อยรับบ่หูเรื่องแท้ เมื่อยไร
นี่ โตขึ้นบ่เบรก
เอาเบรกว่าเป็น เพื่อนบอกเบรกเบรกอยู่เบรกว่าเป็น
โอเค
Let's
มาแล้ว
ไปแล้วนะ
ขอบคุณพี่น้อยที่ถ่ายรูปให้ นี่พี่น้อยช่างภาพของเรานะครับนี่สุดยอดมาก ใครอยากได้รูปนะมากับพี่คนนี้
อ๋อถ้าบ่ได้ไอ้ฮัมกับไอ้น้อยนี่โอ้ย สุดยอดค่ะ สุดยอดเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่แบบโอ้โหจำไม่ลืมเลย ทั้งสูงทั้งเสียวแล้วก็สนุกมากค่ะ
แล้วได้ภาพโคตรสวย
โอ้แล้วภาพโคตรสวยค่ะ ใครที่ชอบกิจกรรม adventure บอกเลยว่าสนุกมากแล้วเขาบอกว่าตรงที่ไอ้ที่เราไปนั่งเก้าอี้อ่ะมันจะมีแบบเปลด้วยนะ
นี่นะครับ ใช่
เดี๋ยวรอบหน้ามาลองแบบเปล
มันนอนชิวๆ
เออมานอนชิวๆขอบใจหลาย
ขอบใจหลาย
เดี๋ยวทั้งรูปเดี๋ยวทั้งแบบบริการดีแห้ง เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่
รอบหน้ามาใหม่
สุดยอด ขอบใจด้วยไอ้ขอบใจหลาย
เป็นไงมากว่าแม่ บวนอยู่ไหนมานั่งซื่อๆอยู่ กินแล้วก็ถ่ายรูป
กินอย่างเดียว
นี่นะครับตาดฟาน
นี่ละว่ากินแท้
กินอย่างเดียว กินแล้วก็นอน
ไผนะ
กินแล้วก็นอน
มือนี่ถืออย่าง
ถือไอติมเพราะว่าแม่
อ๋อ